สวัสดีครับผมช่างเหน่งมินบุรีครับ ในคลิปนี้เรามาว่ากันต่อในเรื่องของกลไกในการตัดวงจรของ Circuit Breaker ที่ผลิตตามมาตรฐาน IEC 60898 แล้วในคลิปนี้แอดมินก็จะพาไปดูตาราง Tripping Curve ของ Circuit Breaker ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้ด้วยนะครับว่า เวลาดูตารางกราฟเนี่ยเขาดูกันยังไงเขาอ่านค่า ตารางกันยังไง ซึ่งในคลิปที่แล้วแอดมินอธิบายไปแล้วว่า Circuit Breaker ที่ผลิตตามมาตรฐาน IEC 60898 ตามมาตรฐานก็จะกำหนดไว้เลยว่าจะต้องมีกลไกในการตัดวงจร 2 ชุดอยู่ภายในตัวเดียวกัน กลไกในการตัดวงจรชุดแรกก็จะเรียกว่ากลไกในการตัดวงจรโดยอาศัยความร้อนในการทริปหรือที่เรียกว่า Thermal Trip นั่นเอง ส่วนกลไกอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นกลไกในการตัดวงจร โดยอาศัยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ก็จะเรียกว่ากลไกในการตัดวงจรแบบ Magnetic Trip นั่นเอง ซึ่งแอดมินเคยอธิบายไปแล้วว่า Circuit Breaker ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้ไม่ว่าจะเป็น type ไหนก็ตาม มันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อมีกระแสเกินพิกัดของมันมากกว่า 1.13 เท่าขึ้นไป ถ้ากระแสเกินพิกัดของมันยังไม่ถึง 1.13 เท่า และยังไม่เกิน 1.13 เท่าเนี่ย มันยังไม่ตัดวงจรนะครับ แต่ถึงแม้จะมีกระแสเกินจากค่าพิกัดของมันมากกว่า 1.13 เท่า มันก็ไม่ได้ตัดวงจรทันทีทันใดนะครับ เพราะว่ากลไกในการตัดวงจรช่วงต้นหรือช่วงแรกเนี่ยที่เรียกว่าช่วงกระแสโหลดเกิน มันใช้กลไกในการตัดวงจรโดยอาศัยความร้อนในการทิปหรือที่เรียกว่า thermal trip เนี่ย กลไกในการตัดวงจร ชนิดนี้ ก็จะมี bimetal หรือ bimetallic ทำหน้าที่เป็น กลไกในการตัดวงจร ซึ่ง ตัว bimetal เนี่ย มันจะต้องอาศัยความร้อนสะสมที่ตัวมันจนเกิดการโค้งงอ มันจึงมีความแปรผันกับอุณหภูมิแวดล้อมด้วย กลไกในการตัดวงจรชนิดนี้ ก็จะเรียกว่ากลไกในการตัดวงจรแบบผกผันหรือแบบแปรผันนั่นเอง ซึ่งถ้าดูกลไก ในการตัดวงจร ที่อยู่ภายในตัวมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Circuit Breaker type ไหนก็ตาม ถ้าเป็น Circuit Breaker ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้ก็จะมีกลไกในการตัดวงจรทั้งสองอย่างต่ออนุกรมกันอยู่ ก็คือกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านกลไกในการตัดวงจรทั้งสองชุดนี้เลยครับ ถ้ามาดูตารางกราฟนี่ก็จะยิ่งเห็นชัดเห็นไหมครับ กลไกในการตัดวงจรจะทับซ้อนกันอยู่ กราฟที่เป็นเส้น curve เส้นโค้งเนี่ยจะเป็นกลไกในการตัดวงจรของ Thermal Trip ส่วนกราฟแนวตั้งหรือแนวดิ่งก็จะเป็นกราฟของกลไกในการตัดวงจร ชนิด Magnetic Trip เห็นไหมครับว่ากราฟมันจะทับซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะว่ากลไกในการตัดวงจรของมันเนี่ยมันต่ออนุกรมกันอยู่ กราฟก็เลยทับซ้อนกันอยู่ เวลาพิจารณาการทำงานของมันก็เลยพิจารณาเฉพาะช่วง 1.13 เท่า มาจนชนกับช่วงที่เป็นกระแสลัดวงจรของ circuit breaker แต่ละ type พอเข้าใจนะครับ สมมติว่าเป็น circuit breaker type B เนี่ยช่องแรกนี่เป็น type B นะครับ กลไกแบบ thermal trip เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ตัดวงจรตั้งแต่ 1.13 เท่า มาจนถึง 3 เท่าเลยเห็นไหมครับ พอตั้งแต่ 3 ถึง 5 เท่าเนี่ยจะเป็นช่วงของกระแสลัดวงจรแล้วครับ การทำหน้าที่ก็จะเป็นหน้าที่ของกลไกในการตัดวงจรแบบ magnetic trip แล้วครับ แต่ถ้าเป็น circuit breaker type C เนี่ยช่องที่ 2 จะเป็น type C นะครับ กลไก thermal trip ก็จะทำหน้าที่ตัดวงจรตั้งแต่ 1.13 เท่ามาจนถึง 5 เท่าเลยครับ แต่พอเกิน 5 เท่าไปจนถึง 10 เท่าเนี่ยจะเป็นช่วงของกระแสลัดวงจรแล้ว จะเป็นหน้าที่การตัดวงจรของ magnetic trip แล้วครับ แต่ถ้าเป็น circuit breaker type D เนี่ยช่องที่ 3 จะเป็น type D นะครับ กลไก thermal trip ก็จะทำหน้าที่ตัดวงจรตั้งแต่ 1.13 เท่า มาจนถึง 10 เท่าเลยนะครับ พอตั้งแต่ 10 ถึง 20 เท่าเนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่การตัดวงจรของ magnetic trip แล้วครับ ข้อมูลหลายแหล่งนะครับ เวลาพูดถึง Circuit Breaker Type D เนี่ย ข้อมูลหลายแหล่งให้ข้อมูลผิดนะครับ เพราะข้อมูลหลายแหล่งไปให้ข้อมูลว่าช่วงกระแสลัดวงจรของ Circuit Breaker Type D อยู่ที่ 10 ถึง 50 เท่า ไม่ใช่นะครับ ข้อมูลที่ถูกต้องก็คือ 10 ถึง 20 เท่านะครับ ในการตัดวงจรชนิด Thermal Trip เนี่ย มันทำหน้าที่ตั้งแต่ 1.13 เท่าไปชนกับช่วงกระแสลัดวงจรของ Circuit Breaker แต่ละ type เลย นึกออกไหมครับ แต่ถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้น มันทำหน้าที่ตัดวงจรตั้งแต่ 1.13 เท่าไปจนถึงประมาณ 20 เท่าเลย เพียงแต่ว่าเน้นนะแอดมินเน้นย้ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันทับซ้อนอยู่กับกลไกในการตัดวงจรแบบ Magnetic Trip ช่วงของกระแสลัดวงจร กลไกในการตัดวงจรแบบ Magnetic Trip มันทำงานได้เร็วกว่า มันก็เลยแย่งหน้าที่ในการตัดวงจรไป แต่ถ้าเมื่อไหร่กลไกในการตัดวงจรแบบ Magnetic Trip เนี่ยมันเกิดการขัดข้องหรือมันไม่ตัดวงจรน่ะหน้าที่การตัดวงจรก็ยังเป็นของ Thermal Trip อยู่ดีนะครับ เพราะมันทับซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับว่ามันต่ออนุกรมกันอยู่นะ กระแสไฟฟ้ามาไหลผ่านกลไกทั้ง 2 ชุดเลยนะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยไอตัว Magnetic Trip ตัวเนี้ยมันเกิดไม่ตัดวงจรอาจจะเกิดการขัดข้องอะไรก็แล้ว แต่มันไม่ตัดวงจรเนี่ยหน้าที่การตัดวงจรก็ยังเป็นของ Thermal Trip อยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับมันทับซ้อนกันอยู่นะ ถึงแม้กลไกภายในของ Magnetic Trip จะมีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม กระแสไฟฟ้ามันก็ยังไหลผ่านขดลวดของ Magnetic Trip ผ่านมาหา Thermal Trip ได้อยู่ดี นึกออกไหมครับ ถ้าเกิดกระแสสูงฉับพลันในช่วงของกระแสลัดวงจรเนี่ย ตัว bimetal เนี่ยที่เป็นกลไกของ thermal trip มันก็ยังทำหน้าที่ตัดวงจรในช่วงของกระแสลัดวงจรได้อยู่ดี เพียงแต่ว่ามันอาจจะตัดวงจรช้าหน่อย เพราะถ้าดูจากกราฟก็จะเห็นว่า ช่วงที่มันตัดวงจรเร็วที่สุดเนี่ย ก็ยัง ใช้ระยะเวลามากกว่า 0.1 วินาทีอยู่ดี อันนี้พูดถึงตัว thermal trip นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว magnetic trip เนี่ยกลไก magnetic trip จะอ้างอิงในการตัดวงจรที่ 0.1 วินาที ถ้าไปพิจารณาช่วงที่ตัดวงจรเร็วที่สุดของ thermal trip เนี่ย ก็ยังมากกว่า 0.1 วินาทีอยู่ดีเห็นไหมครับ ดูปลายสุดของมัน ถ้าไล่มาทางซ้ายเนี่ย เส้นแนวตั้งนี่จะเป็น ระยะเวลาในการตัดวงจรนะครับ เส้นแนวนอนนี่จะเป็นปริมาณกระแสตามจำนวนเท่าของค่าพิกัด โอเค เดี๋ยวแอดมินพาไปดูตารางนี้แบบเต็มหน้าจอกันจะได้เห็นตัวเลขชัดๆครับ ดูแนวนอนก่อนนะ อันนี้ปริมาณกระแสดูกราฟแนวนอนก่อน 1 จนถึง 1.13 เท่าเนี่ย ช่วงนี้จะไม่มีกราฟมาทับซ้อนเลยเห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้ากระแสเกินพิกัด ยังไม่เกิน 1.13 เท่าเนี่ย circuit breaker มันจะยังไม่ตัดวงจรเลย ไม่ว่า type ไหนก็ตาม มันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อมีกระแสไหลผ่านตัวมันมากกว่า 1.13 เท่าขึ้นไป แต่ถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ย ช่วงที่มันใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรนานที่สุดก็คือช่วง 1.45 เท่าเห็นไหมครับ ระยะเวลาเนี่ยมันกว้างมากเลย ก็คือประมาณ 200 วินาทีไปจนถึงประมาณ 10,000 วินาทีเลย เวลาดูกราฟเนี่ยดูขอบบนกับขอบล่างเลยนะครับ อันนี้ขอบล่างเห็นไหมครับ เส้นกราฟเนี่ยมันจะมีสองขอบเห็นไหมขอบล่างเนี่ยตรงเมาส์ชี้ อันนี้เขาเรียกว่าขอบล่าง อันนี้เขาเรียกว่าขอบบน หรือ curve บนนั่นแหละ อันนี้ curve ล่าง curve บนเห็นไหมครับ ขอบล่างเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกระยะเวลาในการตัดวงจรที่เร็วที่สุด ส่วนขอบบนหรือ curve บนเนี่ยจะเป็นระยะเวลาในการตัดวงจรที่ช้าที่สุด เวลามองเนี่ยต้องมอง รวมกันนะครับ ถ้าลากเส้นแนวตั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะไปชนกับ curve ล่าง อยู่ที่ประมาณ 200 วินาที ลากมาทางซ้ายด้วยนะครับ ลากเส้นกราฟมาทางซ้ายก็จะมาชนกับระยะเวลาที่ 200 วินาทีเห็นไหมครับ curve ล่างชนกับ 200 วินาทีนะเห็นไหม ถ้าลากขึ้นไปอีกแนวตรงขึ้นไปเนี่ย curve บนเห็นไหมครับ curve บน curve หรือเส้นโค้งด้านบนน่ะก็จะไปชนกับช่วงระยะเวลาประมาณ 10,000 วินาทีเลย ก็จะเห็นว่า ช่วงของกระแสเกินพิกัดที่ 1.45 เท่าเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้เวลาในการตัดวงจรนานที่สุด ดังนั้นเวลาเขาพิจารณาในการเลือกขนาดของสายไฟเขาจะต้องพิจารณา 1.13 ไปจนถึง 1.45 ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เบรกเกอร์มาใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรนานที่สุด หลายคนก็เลยไปเรียกว่าช่วงแปรผัน จริงๆแล้วเนี่ยแอดมินก็ติดปากว่าช่วงแปรผันเหมือนกันนะแต่ถ้าพิจารณาให้ลึกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงแปรผันเขาเรียกว่าช่วงที่กลไก thermal trip เนี่ย มันทำหน้าที่ตัดวงจรนานที่สุดเลยใช้ระยะเวลานานที่สุดถ้าไปเทียบกับช่วงอื่นเนี่ยเห็นไหมครับว่าระยะเวลามันจะแคบกว่า ดูจาก curve ล่างไปหา curve บนเนี่ย ระยะเวลาเนี่ย มันจะสั้นกว่า ช่วงกระแสพิกัดที่ 1.45 เท่า มองให้ลึกต้องมองแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าไปเทียบกับช่วงอื่นเนี่ย กราฟในช่วงอื่นจะค่อนข้างจะ ลาดชันแล้วแต่พอเป็นเส้นกราฟช่วงต้นๆเนี่ยจะตั้งตรงเลยเห็นไหมครับเกือบตั้งตรงเลยเห็นไหม ระยะเวลาในการตัดวงจรมันก็เลยนานนี่แหละครับช่วงนี้คือช่วงสำคัญที่สุด เวลาเอาเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้ไปใช้งานเนี่ย ก่อนที่จะเลือกขนาดของสายไฟมาใช้งานควบคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้จะต้องคำนึงถึงช่วงกระแสเกินพิกัดช่วงต้นด้วยก็คือช่วง 1.13 จนถึง 1.45 เท่าเนี่ยช่วงนี้คือช่วงสำคัญเลยนะครับ การเลือกกระแสโทษทีการเลือกขนาดของสายไฟจะต้องคำนึงถึงช่วงกระแส เกินพิกัดที่ 1.45 เท่าด้วยเพราะมันใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรนานที่สุด ถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ย กลไกในการตัดวงจรโดยอาศัยความร้อนในการทริปหรือที่เรียกว่า thermal trip เนี่ย มันทำหน้าที่มาจนถึงช่วงของกระแสลัดวงจรของแต่ละ type เลยนะครับ แอดมินเคยเห็นข้อมูลจากหลายที่อธิบายบอกว่า กลไกในการตัดวงจรชนิด thermal trip เนี่ยทำหน้าที่ตัดวงจร ในช่วง 1.13 เท่าถึง 1.45 เท่า อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลที่ผิดนะครับไม่ใช่นะครับ thermal trip เนี่ยมันทำหน้าที่ตัดวงจรตั้งแต่ 1.13 เท่าเนี่ย ไปจนถึงช่วงกระแสลัดวงจรเลยนะครับก็คือไปชนกับช่วงกระแสลัดวงจรเลยนะมันไม่ได้ทำหน้าที่ตัดวงจรแค่ 1.45 เท่าอย่างที่ข้อมูลหลายแหล่งนำเสนอนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดตามนั้นนะครับอันนั้นเรียกว่านำเสนอข้อมูลมั่วนะครับ เพราะถ้าพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย เส้น curve เนี่ยมันเลื่อยมาเลยครับมันทับซ้อนกับกลไกในการตัดวงจรแบบ magnetic trip ด้วยซ้ำไป ถ้าพิจารณาให้ลึกแล้วเนี่ยอย่างที่อธิบายไปตอนต้นนะ กลไก thermal trip มันทำหน้าที่ตั้งแต่ 1.13 ไปจนถึงประมาณ 20 เท่าด้วยซ้ำไปแต่เพียงแต่ว่าช่วงกระแสลัดวงจรเนี่ยมันทับซ้อนอยู่กับ magnetic trip ถ้าพิจารณาดีๆก็จะเห็นว่ามันก็ทำหน้าที่แค่ชนกับช่วงกระแสลัดวงจรเท่านั้นเองนึกออกไหมครับถ้าเป็น Type B เนี่ย ตัว thermal trip มันก็จะทำหน้าที่จาก 1.13 มาชนกับช่วง 3 เท่า แต่ถ้าเป็น Type C thermal trip ก็จะทำหน้าที่มาชนกับช่วง 5 เท่าแต่ถ้าเป็น Type D thermal trip ก็จะทำหน้าที่มาชนในช่วง 10 เท่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ กลไก magnetic มันเสียหรือไม่ปลดวงจรน่ะ ตัว thermal trip เนี่ยจะทำหน้าที่ตลอดเลย ต้องทำความเข้าใจให้ลึกนะครับ หลายข้อมูลจากหลายแหล่งนำเสนอข้อมูลแบบผิดๆ ไปนำเสนอบอกว่ามันทำหน้าที่ตัดวงจรแค่ 1.13 จนถึง 1.45 เท่า อ้าว ถ้างั้นถ้าผ่านจาก 1.45 มาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีกลไกในการตัดวงจรเลยครับ ช่วงนี้ช่วงที่เมาส์ชี้เนี่ย ถ้าไปเข้าใจแบบนั้นก็แสดงว่าช่วงที่กระแสเกินมากกว่า 1.45 เท่าเนี่ย ก็แสดงว่าไม่มีกลไกในการตัดวงจรสิครับ ถูกไหมล่ะ ผมว่าข้อมูลจากหลายแหล่งนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเบรกเกอร์ผิดเยอะมากนะ ก็เลยทำให้ช่างไฟฟ้าที่ไปค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบ้างจาก YouTube บ้าง ก็เลยได้ข้อมูลจากผิดๆมา แม้แต่ข้อมูลใน Facebook หลายเพจก็นำเสนอข้อมูลแบบผิดๆ ก็เลยทำให้วงการไฟฟ้าไทยเนี่ย ข้อมูลสับสนอลหม่านไปหมดเลยครับ ส่วนวิธีการอ่านกราฟเนี่ย จะดูว่าช่วงกระแสเกินพิกัดกี่เท่า แล้วมันตัดวงจรในระยะเวลาเท่าไหร่ ดูจากจำนวนเท่าก่อนครับ อันเส้นแนวนอนเนี่ยคือพิกัดกระแสนะครับก็คือปริมาณกระแสนั่นแหละ สมมติว่าใช้ เซอร์กิตเบรกเกอร์พิกัดที่ 20 แอมป์ ถ้าอยากรู้ว่าถ้ามีกระแสเกิน 2 เท่าเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรนานขนาดไหน ก็พิจารณาจากเนี่ยอันนี้2เท่า ลากเส้นตั้งขึ้นไปแนวตั้งขึ้นไปเลย ไปชนกับเส้น curve ขอบล่างก่อน อันเนี้ยขอบล่างเรียกว่าช่วงการตัดวงจรที่เร็วที่สุด นึกออกไหมครับ ชนกับขอบล่างก่อนนะ อันนี้ขอบล่างก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีเห็นไหม อันนี้พิจารณาจากกระแสเกินพิกัดที่ 2 เท่านะ ชนกับขอบ curve ล่างก็จะอยู่ใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรเร็วที่สุดก็ประมาณ 10 วินาทีเห็นไหม แต่มันยังเอา 10 วินาทีมาเป็นเกณฑ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเส้น curve เนี่ยมันมีความกว้างอยู่ ต้องลากขึ้นไปชนขอบบนด้วยนะครับ curve บนด้วย ลากแนวตั้งขึ้นไปตรงดิ่งขึ้นไปอีก อ้าวก็ไปชนกับขอบบนแล้ว แล้วก็ลากเส้นไปทางซ้ายดูสิ เห็นไหมครับ มาชนกับระยะเวลาที่ 40 วินาที นั่นก็หมายความว่าถ้ามีกระแสเกินพิกัดที่ 2 เท่าเนี่ยเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐานนี้เนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีจนถึง 40 วินาที อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการตัดวงจร เวลาอ่านกราฟเนี่ยต้องดู curve ล่างกับ curve บนด้วยนะครับ ลากเส้นแนวตั้งขึ้นไปเลย มันชน curve ล่างที่เวลาเท่าไหร่ ชน curve บนที่เวลาเท่าไหร่ ก็อ่านเวลาเลยครับ นึกออกใช่ไหมครับ ไม่น่าจะยากเนาะ เอาลองมาดูที่ 1.5 เท่าบ้าง 1.5 เท่าแล้วก็ลากเส้นแนวตรงขึ้นไปเลยครับ เส้นแนวตั้งนั่นแหละ ไปชน curve ล่างที่เท่าไหร่ ชน curve ล่างอยู่ที่ประมาณ 40 วินาที เอาลากแนวตั้งขึ้นไปอีก ไปชน curve บนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ลากแนวตั้งขึ้นมามาชนกับ curve บนก็อยู่ที่ประมาณกึ่งกลางระหว่าง 200 กับ 400 ก็ตีซะว่า 300 วินาทีแล้วกัน ถ้ามีกระแสเกินพิกัดที่ 1.5 เท่าเนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาในการตัดวงจรอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 300 วินาที วิธีการอ่านกราฟอ่านอย่างนี้ครับ ลากแนวตั้งขึ้นไปก่อน แล้วก็ลากไปทางซ้ายมือ ดูว่า curve ล่างเนี่ย มันชนกับ เวลาในการตัดวงจรที่เท่าไหร่ curve บนมันชนกับระยะเวลาในการตัดวงจรที่เท่าไหร่ ดูแบบนี้นะครับกราฟดูไม่ยากครับ แต่ถ้าเป็นกระแสลัดวงจรพิจารณาตัวเลขที่ 0.1 เป็นเกณฑ์เลยครับ ก็คือ ถ้ากระแสมันอยู่ในช่วง 3-5 เท่า ถ้าเป็น curve B นะ ก็พิจารณาความไวที่ 0.1 เป็นหลักเลย เป็นเกณฑ์เลย เพราะว่าตามมาตรฐานกำหนดไว้ที่ 0.1 แต่มันไม่ได้หมายความว่าเบรกเกอร์แต่ละตัวเนี่ยจะตัดวงจรที่กระแสลัดวงจรเท่ากันนะ บางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะตัดเกิน 3 เท่ามาแล้ว อันนี้พูดถึง Type B นะ แต่ถ้ามันตัดในช่วงไหนก็ตาม ถ้ามันยังอยู่ในช่วงของ 3-5 เท่าเนี่ย ก็ยังถือว่าได้มาตรฐานครับ อันนี้พูดถึง Type B นะ ส่วน Type C เนี่ยมันจะตัดวงจร ทันทีทันใดในช่วงกี่เท่าก็ตาม แต่ถ้ามันยังอยู่ในช่วง 5-10 เท่าเนี่ย ก็ยังถือว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวนั้นได้มาตรฐาน ส่วน Type D เนี่ย ถ้าเบรกเกอร์มันตัดวงจรทันทีทันใดในช่วง 10 ถึง 20 เท่าเนี่ย จะตัดช่วงไหนก็ตาม ถ้าอยู่ในช่วง 10 ถึง 20 เท่า ก็ถือว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวนั้นได้มาตรฐานในการผลิตครับ แต่ตารางแต่ละตารางของผู้ผลิตหลายรายก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็คือเส้นกราฟเนี่ยอาจจะคาดเคลื่อนกันบ้าง แต่เวลาแล้วเนี่ยมันก็ประมาณการได้ ก็คือเวลาเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนเป๊ะๆหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นกลไกในการตัดวงจรโดยอาศัยความร้อนในการทิป มันก็จะมีความคาดเคลื่อน ก็คือมีการแปรผันอยู่บ้าง กราฟของแต่ละบริษัทก็เลยทำออกมาเนี่ย เส้นกราฟก็อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะเลย ก็จะมีความคาดเคลื่อนกันบ้าง แต่ว่ามันก็จะประมาณการได้ เพราะกลไกในการตัดวงจรแบบ thermal trip เนี่ยไม่สามารถเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์เป๊ะๆได้ครับ เพราะมันแปรผัน เพราะมันไม่ใช่กลไกในการตัดวงจรแบบ electronic trip ถ้าเป็นกลไกในการตัดวงจรแบบ electronic trip เนี่ยความผิดพลาดคลาดเคลื่อนน้อยมาก เรียกว่าแม่นยำมากที่สุดสำหรับกลไกในการตัดวงจร ตัว electronic trip เนี่ยจะแม่นยำมากที่สุดกว่าชนิดอื่นๆเลยครับ แต่ถ้าเป็น thermal trip เนี่ยถือว่ามีความคลาดเคลื่อนมากกว่ากลไกชนิดอื่นๆเลยล่ะ คือมันมีความแปรผันสูงมาก อุณหภูมิแวดล้อมมีผลต่อการทิปด้วย ดังนั้นถ้าไปเอาตารางกราฟของบริษัทอื่นหรือของยี่ห้ออื่นมาเปรียบเทียบ ก็อาจจะเส้นกราฟก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างนิดหน่อย แต่มันก็จะมีระยะเวลาที่เป็นเกณฑ์ได้ว่า มันตัดวงจรเร็วสุดเท่าไหร่ ช้าสุดเท่าไหร่ ก็คือความกว้างของระยะเวลาในการตัดวงจรก็สามารถเอามาเป็นเกณฑ์ได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าตารางไหนก็เหมือนกันแหละครับ ก็คือมันก็จะมีระยะเวลา ความกว้างของเส้น curve อยู่นั่นแหละพูดง่ายๆแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ